สวัสดีค่ะ พี่หนิงนะคะ คุณแม่บ้านออนไลน์บีนีทรหัส หนึ่งสามห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ วันนี้แม่บ้านจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ไปทำความสะอาดให้ลูกค้ากันนะคะ มีเครื่องดูดฝุ่นของชิโมโน สายไฟยาวนะคะ ห้า เมตร แล้วก็มีหัวแปรง ด้ามสามารถ ต่อประกอบได้นะคะ ยืดสั้นอะไรได้เลยค่ะ แล้วก็มีที่ปัดขนไก่แบบ ต่อนะคะ ยืดยาวหดได้นะคะ ส่วนไม้ม็อบทำความสะอาดนะคะ เราก็สามารถหมุน เก็บถอดได้สะดวก แล้วก็สามารถยืดหดได้เหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ ที่กรีดกระจกก็เหมือนกันค่ะ ทั้งขัดทั้งกรีดในตัวเดียวกันนะคะ ต่อไปก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำยาของบีชายของบีนิดนะคะ สามารถขัดกระจกซิงค์อุปกรณ์ในห้องน้ำทุกชนิดค่ะ ตัวนี้นะคะแนะนำเลยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำยา อเนกประสงค์ของบีนิดเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นออร์แกนิกนะคะ ใช้ดีมากค่ะ สะอาดหอมด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำยาล้างจานของซันไลท์นะคะ เอาไว้ล้างอุปกรณ์ของลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมฟองน้ำด้วยนะคะ เราแยก สีแยกชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีขันน้ำ ไปใส่พวกน้ำยาที่เราจะใช้บางจุดที่ว่า ไม่หนักมากนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีถังน้ำตัวนี้เลยค่ะ พกพาสะดวกนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตก่อน นี่สามารถ อย่างนี้ได้เลยสะดวกมากถึงเวลาเราจะเก็บแล้วก็พับลงได้สบายนะคะ ต่อไปก็เป็นผ้าอเนกประสงค์นะคะ แยกสีนะคะ ซับน้ำเช็ดถู แห้ง บิดหมาดแห้งได้ง่ายนะคะ แยกสีใช้ตาม ห้องครัวห้องน้ำ แล้วก็ถุงขยะนะคะ ถุงขยะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ นะคะโอเคค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของแม่บ้านออนไลน์บีนิดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ